ไปได้เวลาล่าโบบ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 าวันที่แปดในเซิร์ฟเวอร์หกร้อยสิบสามต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยฮันน่ะหลายคนคงคิดว่าพี่จะบิดไปเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งสี่สินะน้องๆคิดผิดแล้วครับบอกแล้วว่าหกหนึ่งสามยาวๆยันลูกบวชครับแล้วลูกก็บวชวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนวันที่หกร้อยสิบเก้าเปิดไปเจอกันยาวๆในหกหนึ่งเก้าวันนี้เนี่ยน่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเมื่อวานเนี้ยหรือว่าวันก่อนๆน้องๆอาจจะเห็นว่าพลังของพี่เนี่ยอยู่ในอันดับที่สี่ร้อยของซาบาใช่ไหมดูวันนี้ก่อนครับวันที่แปดของเซิร์ฟเวอร์อยู่ในอันดับที่สิบห้าของซาบาพลังลบอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบ แทบจะอยู่ใน top เซิร์ฟสิบอันดับแรกอยู่แล้วครับน้องพลังห่างกันนิดเดียวเองฮะเหตุผลก็เพราะว่าตอนนี้พี่ไม่มีเวลาเล่นถูกไหมพลังมันก็เลย ไม่ไปไหนแต่พอเรามีคนช่วยเล่นครับอย่างอามา ออกเสียงให้ถูกนะน้องไหนใครดูคลิปอยู่ตอนนี้ลองออกเสียงว่าอามา หน่อยสิเป็นคนเล่นให้เรานะครับให้ขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบห้านะให้ขึ้นมาอันดับสิบห้าไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบห้าเฮ้ยแต่ความจริงพี่ก็ทำเองได้แหมถ้าพี่มีเวลาพี่ก็เทพอย่างนี้แหละครับวันนี้เลยจะมาบอกว่าทำอะไรบ้างเราถึงปลดปล่อยสวัสดิกะพลังพุ่งกระฉูดมาในอันดับที่สิบห้าของซาบะเคยเติมเกมแล้วรอนานจนหลับเลยไหมนานจัดแนะนำเว็บนี้เลยขั้นเทพเติมเร็วอย่างเทพเร็วยิ่งกว่าแฟลชประกายแสงราคาถูกอย่างคุ้มโคตรแข็งโคตรถูกโคตรเร็วโคตรดีเติมเลยที่ลิงก์ด้านล่างอ้อใครเข้าไปใน Facebook เขา inbox ไปเลยบอกมาจากช่องกีกี้เขาจะได้มาสปอนเซอร์บ่อยๆน้องชายพี่ไลฟ์สดทุกวันเวลาหกโมงเย็นมารายงานตัวด้วยนะเหล่าฮีโร่รายชื่อเราฮีโร่คลาส B ขึ้นไปที่สมัครสมาชิกกับเราขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้กับซูเปอร์สตาร์เลเวลวันนี้ห้าสิบสองจบห้าสิบสามแน่นอนเพราะเดี๋ยวมีช็อกโกแลตตอนกลางคืนมาให้อีกนะก็อัพแบบฉิวเฉียดห้าสิบสามแต่ห้าสิบสามเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับต้องรอเลเวลห้าสิบห้าถึงจะมี quest มาครับวันนี้เนี่ยหมุนกงล้ออันนี้เอาของทองอีกเช่นเคยแล้ววันนี้มีเปิดของทองด้วยเพราะว่าครบรอบพอดีนะครับในขณะที่ช็อกโกแลตวันนี้กดไปเก้าสิบ ถึงแค่ห้าสิบสองครั้งเองอาจจะกดเพิ่มแต่ดูหน่อยนะเอาสักเก้าสิบสองครั้งแล้วกระป๋องม่วงเนี่ยกดไปสามครั้งครับเพื่อหาของม่วงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำไมพลังไปไวนะครับเพราะว่าเรากดกระป๋องม่วงมาลงดันต่างๆแล้วเนี่ยทำให้ตัวละครของเรานี่ครับ ของม่วงเต็มตัวแล้วก็เป็นออฟพวกโจมตีเลือดอะไรพวกนี้มันจะทำให้พลังไปไวแล้วก็เอาดาวมาอัพดาวตอนแรกอ่ะพี่ไม่เอามาอัพอะไรเลยพี่เก็บไว้แต่เนี่ยเรามาใส่หมดแล้วเห็นไหมในของม่วงใครอยากพลังเยอะๆก็มาอัดตรงเนี้ยเป็นหลักเลยนะครับเรื่องของเสื้อผ้าถ้าใครเกลือใส่เสื้อผ้าป้องกันแน่นอนว่าพลังมันไม่ไปไหนพลังมันช้าเนี่ยฮะตอนนี้ของม่วงทุกตัวแล้วนะตัวในทีมหกตัวคือของม่วงหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังมันก็พุ่งกระฉูดแบบนี้แหละน้องยังไม่หยุดแค่นี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้เรามีของทองใช่ไหมนี่ ครบยี่สิบอันพอดิบพอดีเชียวมาลุ้นกันว่าจะออกอะไรประสานไปเลยถ้าได้โจมตีหรือว่าเลือดเนี่ยมันยิ่งไปไกลไปอีกแล้วเป็นชุดสูทเหรอขอเป็นเลือด จะเอาไปใส่จีนอสออกมาเป็นสีทองที่สองนะอันแรกมันป้องกันไปแล้วอันนี้ไม่ป้องกันหรอกออกมาโอ้โห อะไร นี่คือของของทองอันที่สองป้องกันเหมือนอันแรกเลยครับ จี เอ็ม นี่เกรียนหรือเปล่าเนี่ยถ้ากับว่าเราหมุนกงล้อมาแปดวันนี่ไร้ค่าไร้ประโยชน์เหลือจะเชื่อฮะ กูอย่างท้อใจเลยว่ะ เนี่ยถ้างั้นเนี่ยเอาเอาหมุนอย่างอื่นไปเอาเพชรอะไรป่านเนี้ย แปดวันสามร้อยห้าสิบเพชรสองพันกว่าเพชรสามพันเพชรแล้วน้องถ้าพี่เอาเพชรอะโอ้โหเหลือจะเชื่อว่ะ หมั่นหน้า จี เอ็ม จริงว่ะทำไมมันได้แค่นี้วะไม่เป็นไร เดี๋ยวของทองมันก็ปลดล็อกตอนเลเวลเจ็ดสิบครับและยิ่งเรามีพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นสายพระคัมภีร์นะมันก็เลยทำให้เลเวลมันไปไวครับบางคนถามว่าพี่พระคัมภีร์มันแตกต่างไงกับปกติมากไหมครับมันให้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเติมมาน้องเนี่ย วันละ หนึ่งพันสองร้อย เพราะว่าพี่อยู่ที่เลเวลห้าสิบนะและถ้ายิ่งเลเวลหกสิบห้ามันให้วันละ หนึ่งพันสามร้อย ที่มันแตกต่างกับสายฟรีเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละวันมันยิ่งออกห่างสายฟรีไปเรื่อยๆนี่คือความสุดยอดของพระคัมภีร์นะครับเติมดีๆก็เติมที่ขั้นเทพแล้วกันเติมที่ขั้นเทพก็จะราคาถูกหน่อยนะฮะอ๋อ เซ็งว่ะของม่วงก็เดี๋ยวเจ็ดสิบก็ว่ากันแล้วกันแหละของทองมันก็ออกเอาเป็นว่าไม่เอาแล้วได้ไหม เอามาเลยไม่เอาแล้วเอาเพชรดีกว่า เอาเพชรรัวๆหรือไม่ก็ช็อกโกแลตนะครับไม่ไหวแล้วของทองเกลือจัดนะ มันเกลือของทองไปแล้วเราก็มีของในตัวครับไม่ว่าจะเป็นตั๋วแดงหรือว่าตั๋วเหลืองครับเรามาลุ้นกันว่าจะออกอะไรบ้างเริ่มกันที่ตั๋วเหลืองหน่อยแล้วกันนะถือว่าล้างเกลือเป็นตัวปลด flicker อันนี้ก็อีกหนึ่งจุดที่จะทำให้พลังเราไปไวคือการปลด flicker แล้วก็เอาไปอัพในบ้านนะถ้าได้ตัวดีๆหรือว่าตัวซ้ำๆมาเนี่ยซ้ำสปริงมาสเตอร์ตัวที่หนึ่งร้อยล้านถ้าเกิดมีทรัพยากรนี่พี่ทำสิบดาวไปแล้ว ดูซิว่าจะได้อะไรบ้างในตู้ตั๋วเหลืองอยากได้จักรพรรดิเด็กนะครับอาจจะเอามาใส่เป็นทีมที่สองของเราแบบเนี้ยขอ ssr ออกสักตัวหนึ่งแล้วกันออกมาไหมไม่มาเนี่ยบอลทองก็อัพได้ นอกจากนั้นเนี่ยเสื้อผ้านะแรกๆเนี่ยเลเวลแรกๆมันจะอยู่ที่เสื้อผ้าที่พลังไปไวให้ของม่วงเป็นโจมตีกับเลือดนะครับแล้วก็อัพดาวมันซะ ก็ได้ประมาณเท่านี้ถ้าเมื่อกี้ได้ของทองนะน้อง พี่อาจจะติด top สิบของเซิร์ฟเวอร์เชื่อไหม เสียดายว่าออกป้องกันรัวๆเลยไม่เคยคิดว่าจะป้องกันสองอันติดต่อกัน เหลือจะเชื่อ จี เอ็ม และนี่จะไม่ออกอะไรดีเลยเหรอ ตั๋วเหลือง ไม่มีอะไรดีๆเลยใช่ไหมออกเถอะสีทองอลังชางออกมาสักใบหนึ่งคือจำได้ตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดได้ภูริจากตั๋วเหลืองไหมครับ อยากจะร้องไห้อยากจะบิดอยากจะรั่ว ได้มาตั้งแต่วันแรกอะภูริ ใบที่หกสิบของตั๋วเหลืองออกมาไหม ไม่ออกไม่มี ก็มาลุ้นกันต่อที่ตั๋วแดง ตั๋วแดงเพิ่ม rate ยังคงเป็นฟินิกแมนนะครับแต่ว่าวันพรุ่งนี้น่ะไม่ใช่วันพรุ่งนี้หรือวันจันทร์ใช่ไหม rate ตัวใหม่จะมาไม่แน่ใจว่าอะไรนะคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับอ้อแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นอกอ่ะมันมีซอมบี้แมนเข้ามาใช่ไหมครับโคตรเท่มันเหมือนโจโจ้อะน้องใครคิดว่าแต่งตัวอะไรเหมือนโจโจ้บ้าง คาวบอยแล้วก็สูทดำอะไรแบบนี้พี่ว่ามันเท่เลยนะซอมบี้แมนร่างนี้ก็ลองอ่าน skill ดูอีกครั้งหนึ่งมีคนส่งมาให้แล้วล่ะแมวน้ำส่งมาให้ในแชทแล้วแต่พี่ยังไม่ได้ดูนะครับเอ่อเอาทัตสึมากิแล้วกันในตั๋วแดงยี่สิบใบมันต้องออกแล้วไหมไม่ต้องดองแล้วครับตั๋วแดงอ่ะเพราะว่าเราเสร็จ finish ได้ปู่บอมไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วมาแล้วไซตามะบอกว่าขอสีทองอลังชางเหลืองเกลือไปแล้วแดงมันจะไปเกลือได้อย่างไรออกมาเป็นม่วงจ๋ามันเลย โอ้โห ใจคอหน้ากากหวาน ใจคอคุณทำด้วยอะไร ไปอีกสิบใบนะอุตส่าห์ทำ quest อะไรเก็บมาไว้มาลุ้นกันครับอามาเรียบอกว่าโอ้โหอุตส่าห์ทำ quest ไว้ตั้งเยอะทำไมมันเกลือเละเทะขนาดนี้วะมีกระตุกจิตกระชากใจนิดนึงนะต่อยกระบาดจนระเบิดเกิดเป็นประกายแสงสีม่วงเรียบร้อย โอ้โหเละจัด ทำไมมันอะไรขนาดนี้แล้วเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยนะวันนี้ คือ จี เอ็ม บอกว่ากิกี้แกจะทนอยู่ทำไมแกบิดไปเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งสี่สิฟ้าไม่ไปเว้ยบอกเลยว่าหกหนึ่งสามยาวๆน้องปรามาสพี่ไว้เยอะใช่ไหมหลายคนบอกว่าพี่กี้บิดแน่นอนไม่บิดครับอยู่ยาวๆนะแต่ก็มีของฝากมาเดี๋ยวเอาโค้ดมาฝากโค้ดที่ใหม่ล่าสุดที่มานะครับเอ่อมันจะมี opm Go นะที่ใช้บ่อยๆแล้วก็ opm FIFA แล้วก็ยี่สิบสี่ opm O C O C T นะฮะเป็นของเดือนนี้แล้วก็มี Halloween ยี่สิบสี่ครับนี่โค้ดนี้ฮะ Halloween ยี่สิบสี่ใส่ไปเลยก็จะได้เพชรนะของพี่ใส่ไปแล้วมันก็เลยไม่ได้นะครับมีสี่โค้ดนี้ที่นักบิดแห่งเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งสี่จะใช้ได้นะครับก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกแล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะไปจบกันที่เซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งเก้าที่จะเปิดในวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนหลังพี่แต่งงานพอดีพี่ใกล้แล้วครับนับถอยหลังอีกสองสัปดาห์นะที่แต่งงานเจ็ดพฤศจิกายน เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดด้วยนะครับให้ดูบรรยากาศแต่พี่อาจจะไม่ได้มาคุยด้วยในวันงานนะก็จะเป็นตากล้องเนี่ยถ่ายให้ดูพี่ทำพิธีต่างๆในวันแต่งงานนะครับก็ฝากติดตามชมด้วยเจ็ดพฤศจิกายนเนาะอ่ะไหนๆพลังเรามันโหดขนาดนี้แล้วอะน้อง อืมอันดับสิบห้าของเซิร์ฟเวอร์เหรอเดี๋ยวเราขอไปตบไอ้คนที่มันชอบท้าเราก่อน ไหนมันมีใครที่มันมันชอบท้าไฟเราไหม เนี่ยเนี่ยหาในนี้แมวเซาอยากโดนตบอ่ะพี่โอ้พลังเลเวลสี่สิบสามอยากโดนตบแกก็ล่วงดิวะมีใครที่มันตึงกว่านี้ไหม ไผ่เหรอเกลือจังเลยอยากบิดว่ะพี่เออไผ่ ไหวหรือเปล่าครับน้องไหนขอล่าหน่อยที่โดนกาโร่พี่ล่าเนี่ยเขาไผ่ไหวหรือเปล่าวะน้องมาแล้วครับแล้วเขาเปิดก่อนเราด้วยนะเอาตายแล้วเขาเปิดก่อนด้วยฝังสี่เงาใส่ฟินิกแมนฟินิกเกิดมาเพื่อรับโล่อยู่แล้วแล้วไม่ตายซะด้วยครับแล้วก็เตะธรรมดาลูกไฟไม่มีอย่างนั้นสินะโดนเคาะไปโดยกาโร่แล้วก็ยิงขึ้นฟ้าเข้าที่หัวเข้าที่หน้าไผ่หน้ายู่หกแสนนะโอ้โห นอนละนาวแล้วก็กาโร่ของกีกี้บอกว่าได้เวลา ล่า โบบะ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 โบโอ้โหแทบหัวทิ่มเนื้อประดาตัวแล้วก็ฝังสี่เงาฝังปิดเกมไปดิน้องชายไผ่ ไม่เท่าไหร่ บอกแล้วโอ้โห easy จี จี เนี่ยตอนนี้ของจริงนะอันดับสิบห้าของเซิร์ฟเวอร์ใครจะท้าใครจะสู้ ไหนดูสิเมื่อก่อนชอบมีคนมาค้าเรากัสเตอร์นี่ไก่แจ้จัดบิดไปแล้วมั้งเนี่ย บิดไลท์โหดไหวกับผมเปล่า easy กัสเตอร์มีปู่บอมก็โล่แตกน้องอ่ะไหนไผ่โหดขนาดไหนครับนะบิดไปแล้วแน่นอนไม่ on มายี่สิบชั่วโมงต้องขอตบสั่งสอนให้รู้สำนึกกันซะบ้างว่ากาโร่ของใครอ่ะเป็นโนหนึ่งฝั่งสิงเอามาใส่ฟินิกแมนเอามารับดาบอยู่แล้วแล้วก็ขอเคาะไปที่โซนิกถึงกับซุดแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าเข้าที่หัวเข้าที่หน้ายู่ไอ้นี่กัสเตอร์โอ้โหโซนิกบางเฉียบแบบดีไซน์แบบเรียบไปได้เวลาล่าโบบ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 าโอ้โหแทบตายครับแล้วก็มาแล้วขอฝังสี่เงาฝังไปก่อนเลยจี นอนนะจีนอนโลกกระจุยกระจายเตะธรรมดาไปที่กาโร่ติดไม่ย่อท้อปู่บอมเคาะไปหนึ่งทีกาโร่ของกาสเตอร์บอกว่าขอล่าบ้างดิหมัดแกมันเบา หมัดแกมันไม่รู้สึกอะไรกับโรคปู่บอมของราชากิกี้ผู้นี้ไม่ใช่ราชากิกี้ต้องเรียกว่าบอสกี้ผู้นี้ครับยิงขึ้นฟ้ามาที่น้องชายแค่นี้เหรอ damage ฮะโดนฟินิกแมนโอ้โดนไล่เคาะไปอีกหน้าสุดแล้วก็ฟินิกแมนตีธรรมดามาแทบร่วง turn ที่สองจีนอสปิดเกมเลยยิงขึ้นฟ้าเข้าที่หัวเข้าที่หน้ากาสเตอร์หน้ายู่น้องตายกลางอากาศเขาเรียกว่าลอยแบบตายไปเลย สะใจจริงว่ะไหน ใครมันเก่งวะเนี่ย วันนี้ไลฟ์เหรอครับไลฟ์ ไลฟ์ตอนเย็นนะครับเจอกันไม่เห็นมีใครเก่งๆเลยอะนะที่ชอบท้าเราวิกกี้ไลฟ์ไหมครับไลฟ์นะน้องชายอีเคเหรอดีดีดี ดีดีไหวปะเนี่ยดีดีอยากลองทีมครับได้เดี๋ยวจัดให้ดีๆดูซิว่าแกจะแรงสักแค่ไหนเจอกับราชาเกกี้ครับกาโร่บอกว่าได้เวลาว้าดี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 มาถึงฝังสี่เงาใส่กาโร่แต่เรามีไม่ย่อท่อไม่ตายหรอกน้องชายแถมโล่หนาอีกต่างหากไม่เป็นอะไรเลยแต่โดนยิงขึ้นฟ้าระเบิดปืนจักรกลจากดีดีดีโดนไปโอ้โหกาโร่ยังยืนอยู่ได้และในเวลาสวนคืนครับเคาะไปก่อนนะเคาะไปเปิดแผลนะกระดูกหักสีทองมันรุนแรงนะน้องยิงขึ้นฟ้าบอมสองแสนสามโล่เขาหนาเหมือนกันนะแต่โดนได้เวลาล่าโบบาโบบาโบบาติดกระดูกหักสีทองไปก่อนกระดูกหักสีทองทำให้โดนแรงขึ้นแล้วก็ฝังสี่เงาใส่ฟีนิกซ์แมน ฟินิกแมนล่วงไปครับแล้วก็ไล่เตะธรรมดาเพราะลูกไฟหมดโจเซ่ของ ดี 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 Channel ปืนใหญ่ศูนย์สลายสามตัวหน้าเอาละไม่ธรรมดาว่ะดีดีแกหือกับราชาที่ผู้นี้อย่างนั้นเหรอตีธรรมดามันที่โซนิกครับโซนิกยังมีโล่หนาๆอยู่แล้วก็ไล่เคาะไปที่ฟินิกนอนรอบสองฟินิกนอนแบบยาวๆว่าปู่บอมโดนเคาะมาหนึ่งทีตีธรรมดาโอ้โหร่วงเหลือโจเซ่แบบนี้ก็ไม่ระเบิดสนามพลังแบบกระจายแล้วสินะฝั่งสี่เงาเรามีไม่ย่อท้อครับน้องชายไม่ย่อท้อของกาโร่กิกี้ก็หนาจัดแล้วก็ขอเคาะหัวจีนอสยิงขึ้นฟ้าเหรอ เคาะหัวมันเคาะหัวมันเลยกาโร่โบแน่นำร่องครับแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าเข้าที่หัวเข้าที่หน้ากระดูกหักสีทองสามตัวมันจะแรงหน่อยนะน้อง โล่ยังหนาเหมือนกันเนี่ยแต่ก็โดนล่าปล่อยหมัดโบบาโบบากระดูกหักสีทองอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้แล้วก็ฝังสี่เงาไปก่อนเลยฝังใส่ปู่บอมให้ติดไม่ย่อท้อนะแล้วก็โจเซ่ของราชากิกี้ครับเตะธรรมดามาที่จีนอสจีนอสของเขาเลือดหนามากๆปู่บอมก็ขอเคาะธรรมดาโล่ยังไม่แตกนะฟินิกแมนลุกขึ้นมาอีกทีขอเคาะหน่อยขอเคาะเคาะฟินิกแมนโอ้โหแต่คราวนี้มีโล่กลางมาครับเขาเลยรอดนะแล้วก็ตีธรรมดาที่โซนิกโซนิกก็ตอนนี้โดนเผาตายเรียบร้อยแล้วก็ยิงขึ้นฟ้ามาเลยน้องชายจะไหวกับกีกี้หรือเปล่ากาโร่เราอย่าเพิ่งตายนะกาโร่เคาะมันไปให้มันรู้สำนึกนะเปิดแผลแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าเข้าที่หัวเข้าที่หน้าดีดีดี Channel อย่างแข็งอย่างโหดแล้วได้เวลาล่าบูบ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 าโล่หนาเนี่ย โล่หนาใช้ได้นะครับแต่ก็ยังไม่คณามือกับราชาผู้นี้ปิดเกมไปจี้น้องชายบูเรียกว่าบอสกี้ กรุณาเรียกผมว่าบอสกี้